สวัสดีครับ จะแยกอายุ หรือจะแยกดีชั่ว ชัยวัฒน์ศรีแก้วเรียบเรียงและให้เสียงอ่าน การสร้างวาทกรรมทำลาย ให้คนในสังคมเกลียดชังกัน แตกแยกกัน ดูเหมือนจะมีคณะบุคคล และบุคคล พยายามหาวิธีการแบ่งแยกคนรุ่นใหม่ออกจากคนรุ่นเก่า แม้ว่าคนรุ่นเก่าเป็นบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา หรือครูบาอาจารย์ก็ตาม และดูเหมือนว่าจะประสบความสำเร็จบ้าง เมื่อบุตรหลานที่เขาเรียกว่าคนรุ่นใหม่บางคน ออกมาบอกว่า พวกเขาเกิดจากความใคร่ ความสนุกสนานในกามารมณ์ของพ่อแม่ เขาจึงคิดว่าพ่อแม่ ไม่มีบุญคุณ การประดิษฐ์วาทกรรมทำลาย ให้คนในสังคมเกลียดชังกัน นับวันยิ่งมีผลกระทบ ในทางเสื่อม ต่อวัฒนธรรมอันดีงามของชาติไทยอยู่ไม่น้อย นักประดิษฐ์วาทกรรมบางคน ยังคงใช้ความพยายาม สร้างวาทกรรมเพื่อทำลายกลุ่มสังคมอื่นๆด้วย นอกเหนือจากการแบ่งแยกคนรุ่นใหม่ออกจากคนรุ่นเก่าดังกล่าวแล้ว เช่น แบ่งแยกฐานะชนชั้นทางสังคม ด้วยการใช้คำว่า ขี้ข้า เจ้า ไพร่ อำมาตย์ ยังมีคำพูดที่สร้างความแตกแยก แบ่งพวกแบ่งกลุ่ม ผู้ที่มีความคิดทางการเมืองแตกต่างกัน เช่นพวกเสื้อเหลือง พวกเสื้อแดง พวกสลิ่ม พวกชังชาติ พวกล้มเจ้า ฝ่ายประชาธิปไตย ฝ่ายเผด็จการ และยังใช้ถ้อยคำก้าวร้าวรุนแรง คำด่า คำต่ำ คำหยาบคาย เช่น ฆ่ามัน ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ แม้กระทั่งถ้อยคำด้อยค่า เช่น ตะกวด ตำรวจมะเขือเทศ ทหารแตงโม พวกควายแดง เป็นต้น เรามาสร้างวาทกรรม ที่ส่งเสริมให้ผู้คนในสังคม รักใคร่ กลมเกลียวสามัคคีปรองดอง โดยส่งเสริมยกย่องให้คนดีได้ทำงาน และไม่ส่งเสริมไม่ยกย่องคนชั่ว และกีดกันอย่าให้คนชั่วได้มีที่ยืนในสังคมดีกว่าไหม คณะบุคคลและบุคคล ที่มีบทบาทสำคัญต่อสังคมไทยในยุคปัจจุบัน ที่จะช่วยส่งเสริมให้ผู้คนในสังคม รักใคร่กลมเกลียวสามัคคีปรองดอง และส่งเสริมยกย่องให้คนดีได้ทำงาน และไม่ส่งเสริมไม่ยกย่องคนชั่ว และกีดกันมิให้คนชั่วได้มีที่ยืนในสังคม คณะบุคคลและบุคคลดังกล่าวได้แก่ ผู้นำประเทศ นักการเมือง ผู้นำทางศาสนาทุกศาสนาในประเทศ ครูบาอาจารย์ นักปกครองทุกระดับ นักพูด นักเขียน และนักสื่อสารมวลชน ประเทศชาติของเราในขณะนี้ นอกจากมีรัฐบาลที่มีอำนาจและหน้าที่โดยตรง ในการชี้นำสังคมไปสู่ทางที่ดีงามแล้ว ยังมีคณะบุคคลและบุคคลอีกจำนวนหนึ่ง ที่มีบทบาทสำคัญในการชี้นำสังคมด้วย ได้แก่ผู้นำประเทศ นักการเมือง ผู้นำทางศาสนาทุกศาสนาในประเทศ ครูบาอาจารย์ นักปกครองทุกระดับ นักพูด นักเขียน และนักสื่อสารมวลชน ตามที่กล่าวแล้วข้างต้น ส่วนจะชี้นำไปสู่ชีวิตที่สูงส่งดีงาม หรือไปสู่ชีวิตที่เสื่อมทรามลง ก็ขึ้นอยู่กับคณะบุคคลและบุคคลที่มีบทบาทชี้นำสังคมดังกล่าวว่า พวกเขานั้นเป็นคนดีหรือคนชั่ว คณะบุคคลหรือบุคคลที่ชี้นำสังคมไปสู่ความดีงาม เจริญก้าวหน้า มุ่งให้เกิดความรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีปรองดอง อยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข คณะบุคคลหรือบุคคลดังกล่าวเรียกว่าผู้สร้างสรรค์หรือคนดี คณะบุคคลหรือบุคคลที่ชี้นำสังคมไปสู่ความหายนะเสื่อมทราม สร้างความเกลียดชังแตกแยก แบ่งกลุ่มแบ่งฝ่าย ผู้คนในสังคมเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน และพากันเดือดร้อน คณะบุคคลหรือบุคคลดังกล่าว เรียกว่าผู้ทำลายหรือคนชั่ว ในการวินิจฉัยว่า ใครคือผู้สร้างสรรค์หรือคนดี ใครคือผู้ทำลายหรือคนชั่วนั้น พระธรรมปิฎก ปอปยุตโตได้กำหนดเกณฑ์วินิจฉัยกรรมดีและกรรมชั่วไว้ ซึ่งจะได้สังเคราะห์ไว้ในตารางดังนี้ ตารางเกณฑ์วินิจฉัยกรรมดีกรรมชั่ว เกณฑ์วินิจฉัยข้อที่หนึ่ง เจตนาที่เกิดจากกุศลมูลหรือรากเหง้าของความดี หรืออกุศลมูล หรือรากเหง้าของความชั่ว ความดีหรือกรรมดีหรือกุศลกรรม มีกุศลกรรมคือไม่โลภไม่โกรธไม่หลง โลภคือความอยากได้ในทางที่ผิดศีลธรรม โกรธคือความไม่พอใจและคิดประทุษร้าย หลงคือความมืดบอด ในด้านเหตุผล ความชั่วหรือกรรมชั่วหรืออกุศลกรรม มีอกุศลกรรมคือโลภโกรธและหลง เกณฑ์วินิจฉัยข้อที่สอง สภาพที่เกื้อกูลแก่ชีวิตจิตใจ ความดีหรือกรรมดีหรือกุศลกรรม เกื้อกูลชีวิตจิตใจคือจิตใจสบายปลอดโปร่งผ่องใส ความชั่วหรือกรรมชั่วหรืออกุศลกรรม ไม่เกื้อกูลชีวิตจิตใจคือจิตใจไม่สบายเศร้าหมองขุ่นมัว เกณฑ์วินิจฉัยข้อที่สาม มโนธรรมหรือความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของตนเอง ความดีหรือกรรมดีหรือกุศลกรรม ไม่ติเตียนตนเองไม่เสียความเคารพตนเอง หรือตนเองไม่เสียความรู้สึก ความชั่ว หรือกรรมชั่วหรืออกุศลกรรม ติเตียนตนเองเสียความเคารพตนเอง หรือตนเองเสียความรู้สึก เกณฑ์วินิจฉัยข้อที่สี่ การยอมรับของวิญญูชนหรือนักปราชญ์หรือบัณฑิตชน ความดีหรือกรรมดีหรือกุศลกรรม วิญญูชนหรือนักปราชญ์หรือบัณฑิตชนยอมรับ ชื่นชม สรรเสริญ ความชั่วหรือกรรมชั่วหรืออกุศลกรรม วิญญูชนหรือนักปราชญ์หรือบัณฑิตชนไม่ยอมรับไม่ชื่นชมไม่สรรเสริญและยังตำหนิติเตียน เกณฑ์วินิจฉัยข้อที่ห้า ผลการกระทำต่อตนเองและผู้อื่น ความดีหรือกรรมดีหรือกุศลกรรม ไม่เบียดเบียนตนเอง คือตนเองไม่เดือดร้อน ไม่เบียดเบียนผู้อื่นคือผู้อื่นก็ไม่เดือดร้อนด้วย ความชั่วหรือกรรมชั่วหรืออกุศลกรรม เบียดเบียนตนเองคือตนเองเดือดร้อน เบียดเบียนผู้อื่นคือผู้อื่นก็เดือดร้อนด้วย เกณฑ์วินิจฉัยข้อที่หก เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขหรือทุกข์แก่ตนเองและผู้อื่น ความดีหรือกรรมดีหรือกุศลกรรม เป็นประโยชน์และเป็นสุขแก่ตนเอง เป็นประโยชน์และเป็นสุขแก่ผู้อื่น ความชั่วหรือกรรมชั่วหรืออกุศลกรรม เป็นโทษแก่ตนเอง และตนเองเป็นทุกข์ เป็นโทษแก่ผู้อื่นและผู้อื่นเป็นทุกข์ด้วย ผู้ที่สร้างความดีหรือกรรมดีหรือกุศลกรรม ย่อมได้ชื่อว่าเป็นคนดี ผู้ที่สร้างความชั่วหรือกรรมชั่วหรืออกุศลกรรมย่อมได้ชื่อว่าเป็นคนชั่ว ในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ที่เป็นปุถุชนทั่วไป ที่มิได้เป็นพระอริยบุคคลนั้น ย่อมมีกิเลสบ้าง แต่หากในทางปฏิบัติความดีหรือกรรมดีหรือกุศลกรรมมากกว่า ความชั่วหรือกรรมชั่วหรืออกุศลกรรม ก็พออนุโลมได้ว่าเป็นคนดี บุคคลในสังคมปัจจุบัน มักลืมกรรมดีกรรมชั่ว ไม่ตระหนักในคุณและโทษ ที่เกิดจากกรรมดีกรรมชั่ว จึงเห็นได้ว่าการทำกรรมชั่วทั้งทางกายวาจาใจ ตามเกณฑ์วินิจฉัยกรรมดีกรรมชั่วดังกล่าวข้างต้น จึงเกิดขึ้นได้ง่ายและพบเห็นได้บ่อยๆ เพื่อให้ผู้ที่สนใจเรื่องคนดีคนชั่ว สามารถแยกแยะได้ว่า คนดีนั้นมีคุณสมบัติอย่างไร และคนชั่วมีลักษณะอย่างไร จึงขอนำเสนอแนวทางการพิจารณาว่าใครเป็นคนดีใครเป็นคนชั่ว โดยเลือกนำเสนอเฉพาะคุณสมบัติและลักษณะที่สำคัญสำคัญเพียงบางประการ ที่พอจะหยิบฉวยไปใช้ประโยชน์ พิจารณาตนเองและพิจารณาผู้อื่น โดยเฉพาะเมื่อถึงเวลาต้องเลือก คนดีให้ทำหน้าที่ในสังคม ตารางวิเคราะห์คุณลักษณะ ของคนดี และลักษณะของคนชั่ว โดยอาศัยแนวทางจาก เกณฑ์วินิจฉัยกรรมดีกรรมชั่ว ของพระธรรมปิฎก ปอปยุตโตที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ตารางวิเคราะห์คุณลักษณะคนดีและลักษณะคนชั่ว การแสดงออกทางกาย คนดี หนึ่ง ไม่เคยถูกศาลตัดสินว่าทำผิดกฎหมาย สอง ไม่เคยฆ่า ไม่เคยทำร้ายร่างกายผู้อื่น สาม ไม่เคยประพฤติผิดในกาม สี่ ไม่ใช้ยาเสพติดของมึนเมา คนชั่ว เคยถูกศาลตัดสินว่าทำผิดกฎหมาย สอง เคยฆ่าหรือทำร้ายร่างกายผู้อื่น สาม เคยประพฤติผิดในกาม สี่ เคยใช้ยาเสพติดของมึนเมา การแสดงออกทางวาจา คนดี หนึ่ง พูดจริงไม่ใส่ร้ายป้ายสี สอง พูดสุภาพไม่ใช้คำด่า สาม ไม่พูดเสียดสี ไม่พูดเหน็บแนม สี่ ไม่พูดก้าวร้าว ใช้วาจาไพเราะ ใช้ภาษาที่นุ่มนวลมีวาทศิลป์หรือมีรสนิยมน่าจดจำ ห้า ไม่พูดด้อยค่าผู้อื่น ไม่พูดท้าทาย ไม่พูดสบถสาบาน คนชั่ว หนึ่ง พูดโกหก ใส่ร้ายป้ายสี สอง พูดคำหยาบ ใช้คำด่า สาม พูดเสียดสี เหน็บแนม สี่ พูดก้าวร้าวไม่ไพเราะ ใช้ภาษาแข็งกระด้าง ไม่มีวาทศิลป์ หรือไร้รสนิยมไม่น่าจดจำ ห้า พูดด้อยค่าผู้อื่น พูดท้าทาย พูดสบถสาบาน การแสดงออกทางจิตใจ คนดี หนึ่ง ไม่เคยคอร์รัปชัน มีความซื่อสัตย์สุจริต สอง ยุติธรรม ยอมรับกฎหมายบ้านเมือง คนชั่ว เคยคอร์รัปชัน คดโกงไม่ตรงไปตรงมา สอง ไม่ยุติธรรม ไม่ยอมรับกฎหมายบ้านเมือง หากจะเลือกตัวแทนในองค์การหรือในหน่วยงานต่างๆ ทั้งระดับท้องถิ่น ระดับประเทศ หรือผู้นำประเทศ ก็สามารถนำตารางวิเคราะห์คุณลักษณะคนดี และลักษณะคนชั่วนี้ ไปใช้เป็นแนวทางในการพิจารณาคัดเลือก สรรหาบุคคลที่เป็นคนดีได้ เพื่อจะนำไปสู่ การพัฒนาองค์การหน่วยงานในระดับท้องถิ่นหรือระดับประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ความจริงที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือ ค่านิยมการยอมรับคนร่ำรวย โดยไม่สนใจใยดีว่า คนนั้นดีหรือชั่ว การสร้างค่านิยมยอมรับคนดีให้มากกว่าการยอมรับคนร่ำรวย เป็นสิ่งที่ผู้คนในสังคม ต้องช่วยกันสร้างขึ้น โดยเฉพาะผู้ที่มีบทบาทสำคัญยิ่งยวดต่อการเปลี่ยนแปลงสังคมไทยในขณะนี้คือ ผู้นำประเทศ นักการเมือง ผู้นำทางศาสนาของทุกศาสนาในประเทศ ครูบาอาจารย์ นักปกครองทุกระดับ นักพูด นักเขียน และนักสื่อสารมวลชนที่เป็นคนดี ถ้าปล่อยปละละเลยให้ผู้นำประเทศ นักการเมือง ผู้นำทางศาสนาทุกศาสนาในประเทศ ครูบาอาจารย์ นักปกครองทุกระดับ นักพูด นักเขียน และนักสื่อสารมวลชน เป็นคนชั่วเสียเอง หรือเป็นเครื่องมือของคนชั่ว ที่นำทรัพย์สิน เงินทองให้เป็นสินบน หรือจะให้ตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต เป็นสิ่งแลกเปลี่ยน หรือใช้เงินว่าจ้าง ให้คณะบุคคลหรือบุคคลต่างๆ ปฏิบัติตามที่คนชั่วเหล่านั้นปรารถนา เช่น จ้างนักพูด นักประดิษฐ์วาทกรรม นักโต้วาที นักเคลื่อนไหว นักยุยงปลุกปั่น บ่อนทำลาย เพื่อสร้างความแตกแยกในสังคม ก็จะนำพาประเทศชาติไปสู่ความเสื่อมสลายหายนะ ควรส่งเสริมให้คนดีได้ทำงานและปกครองบ้านเมือง และอย่าให้คนชั่ว แม้จะมีฐานะร่ำรวยได้มีที่ยืนในสังคม วิธีนี้ถือว่าเป็นการช่วยให้สังคมเกิดความร่มเย็นเป็นสุข มีความเจริญก้าวหน้ามั่นคงสถาวรได้เป็นอย่างดี และถือว่าเป็นวิธีที่สำคัญที่สุด ซึ่งสอดคล้องกับพระบรมราโชวาทของพระมหาชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชรัชกาลที่เก้า เมื่อครั้งทรงเปิดงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาติ ณ ค่ายลูกเสือวชิราวุธ จังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง แม้ว่าพระบรมราโชวาทดังกล่าวได้ผ่านเวลามากกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว แต่ยังทันสมัยสามารถนำมาปฏิบัติได้ พระบรมราโชวาทดังกล่าวมีความตอนหนึ่งว่า ในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครที่จะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงมิใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ การประดิษฐ์วาทกรรมคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่ เป็นเพียงเหตุผลของนักการเมืองบางคนเท่านั้น ที่ต้องการหาคะแนนเสียงจากคนรุ่นใหม่ จึงสร้างวาทกรรมนี้ขึ้น เพื่อหวังให้เกิดความแตกแยกขึ้นระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ โดยมิได้คำนึงถึงคนดีคนชั่วแม้แต่น้อย คิดว่าในการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรือง ควรสร้างความรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีปรองดอง ระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ รวมถึงทุกกลุ่มชนในชาติด้วย มิใช่สร้างความแตกแยก ดังนั้นการแยกคนรุ่นเก่าออกจากคนรุ่นใหม่ เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ การแยกคนดีออกจากคนชั่วต่างหาก เป็นสิ่งที่ควรกระทำอย่างยิ่ง ทั้งนี้เพื่อจะส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนชั่วไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวาย และทำลายชาติต่อไป อย่าแยกอายุ แต่ควรแยกดีชั่ว สวัสดีครับ